สวัสดีพี่น้องรสคนกาฬอีสานพาม่วน พามาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้ เบิ่งจี้น้อยมันพี่น้อง คันว่าสิเว้าก็ฟ้าครึ้มฝนมาเนาะ ฝนตกเดะนี่ นี่ล่ะพี่น้องหัวก็ออกดอกส่ำนี้แหม ดอกกะปิดกะป๊อด แต่ว่าดอกนี้นี่ โอ้ย เป็นตาตื่นมันอยู่ ว่ามันสัตว์ประหลาด จักมันออกทรงใด แต่ว่าก็บักใหญ่อีหลี ถูกไม้ถูกไหลเนาะ ออกมาตามรูปทรงของมัน นี่ล่ะพี่น้อง มันบ่ได้มีดอกใหญ่เดะเห็ด นี่ออกเทื่อที่สามพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้ แต่กี้น่ะเก็บบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง อั่น ฝนมันตกย้านขี้ไก่กือ เห็ดอันนี้น่ะหลายหลายพี่น้องนี่ นี่ เห็ดอันนี้ บางคนก็ว่าเห็ดดิน บางคนก็ว่าเห็ดข้าวแป้ง อันพ้อก็เก็บมาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปเก็บมาก็เก็บได้หลายอยู่ดอก เบิ่งแหน่ โอ้ย ติปิตะเปาะจุมุจิมิ เบิ่งดูพี่น้อง คันมื้ออื่นมื้อฮื้อพอดีเดะนี่ แต่ว่าได้เห็นแล้วก็เอา คันเราจ่งไว้ให้ใหญ่ อั่น ผู้มาทีหลังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ได้ใหญ่ แต่ว่าก็ฟ้าวเอาตัวนี้ นี่ นี่ สิหยุมเอาอย่างเดียวเดะข้อย บ่ฟังไผเดะ เบิ่งพี่น้อง ปึ๊บ อืม ดึงขึ้นมาเห็นดอกอีปิ ดึงขึ้นมาก็ โอ้ย ขายาว ขายาวอาดลาด ขายก็ได้พี่น้อง เห็นบ่ อืม พู้นน่ะ เห็นน้อยน้อยเอาขึ้นมา ขายาวขนาดพี่น้องเอ้ย มันเป็นอยากเว้า อั่น ฝนก็ตกเดะพี่น้อง ฝนตกเด้อนี่ บ่แม่นว่าฝนบ่ตก ก็ญ้อนว่าฝน อั่น ตกนี่ล่ะ อั่น ถ่ายหยังก็บ่ได้ ย้านฟ้าผ่า นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดข้าวแป้งพะนะว่า ก็เก็บเอาล่ะพี่น้อง พ้ออันใดก็เอาอันนั้น เราพ้อเราก็เอา พู้นน่ะ โอ้ย อ่อนซอน เห็นแล้วอ่อนซอนเด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็มีหนอนเจาะขามันเดะพี่น้องเห็ดอันนี้ หนอนตัวน้อยน้อยเจาะขาเนาะ ตามที่เราเบิ่ง พู้นน่ะ อือ ก็ยังว่า ก็ยังว่าผู้ใดกินเป็นบอกแหน่สิเอาไปส่ง เบิ่งดูพี่น้อง ปิปิตอเปาะ อืม นี่ล่ะดอกเห็ด ดอกเห็ดรอบสาม พี่น้องจ๋า นี่ล่ะดอกรอบสาม ติปิตอเปาะ คันข้อยอีกสามมื้อข้อยไปเอาพอดีบาน แต่ว่าบ่ทันคนเดะพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง มันถูกฝนมันก็โลดปุยลุ่ย ว่าสิบ่เอาก็ได้เอาอันน้อยน้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าก็เก็บเอาหมดนั่นแหม เราว่าสิจ่งไว้หลายมื้อก็บ่ได้ดอก เราก็จำเป็นต้องได้เอา ขามันก็ใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง พู้นน่ะ อื้อ จุ่มนี่ พู้นน่ะ จุ่มนี่พี่น้อง นี่ล่ะ คันสมมุติว่าใหญ่นี่ อู้ย เนาะ ก็ยังว่าบ่เอาบ่ได้ คนอื่นเอาหมด โอ้ย เบิ่งเอาโลดดอกนี้ อันนี้สงสัยออกหลายมื้อพี่น้อง เนี่ย ออกหลายมื้อ ออกแต่ฝนยังบ่มาพู้นรึใดบุ อืม อันใดเอาได้ก็ได้ อันใดเฒ่าแหน่ก็ฟาดเข้าป่าให้มันเป็นเชื้อเป็นราต่อเนาะพี่น้องเนาะ อันใดเอาได้เราจั่งเอา ย้านคักมันขี้ไก่กือเด้อพี่น้อง อย่าว่าอั่น อั่น อย่าว่าอั่นเป็นคนสะอาดสะอ้านก็สะอาดอยู่แต่ว่าอั่นเก็บเห็ด ยามเก็บเห็ดเราก็บ่ใส่ถุงมือ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกขี้กือออกพู้นน่ะ เอ้ย พี่น้องเอ๋ย ติปิตอเปาะ พู้นน่ะ เอ้ย สิไปต้มให้พี่น้องเบิ่งว่าดอกมันสิออกมาลักษณะใด โอ้ย ผู้ลางคนก็มักส่ำนี้เด้อ เขาเจ้ามักเนาะ จีน้อย เขาเจ้าเอิ้นว่าจีน้อย น้อยแน่นในเด้อค่ะ ขานี่ เอ้ย ขาบักใหญ่ พู้นน่ะ หือ เฮ็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่ม เอ้ย อยากพ้อตอนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ คือสิสะออนแรง อืม ห่าลางดอกเอ็ดผู้วู้อยู่พี่น้อง บางดอกก็ผู้วู้ มันก็แล้วแต่มันเนาะ มีอันน้อยอันใหญ่ ตัวใดเกิดก่อนก็ใหญ่นี่ อยากพ้อแต่จั่งซี้ล่ะ หันมาปุ๊บก็ติดติดแหละพี่น้องนี่เห็นบ่ แต่ว่าส่วนหลายสิมีแต่ส่ำนี้พี่น้องนี่ ส่วนหลายสิมีแต่ส่ำนี้ ขึ้นกำลังม่วงม่วง เนี่ย ส่วนหลายสิมีส่ำนี้แหละ หายากดอกอันผู้วู้พี่วี่ใหญ่ใหญ่นั่น อืม เก็บเอาโลดพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่มักตั่วติปิตะเปาะนี่ นี่ต้มแล้วแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไป ไผมักกินก็กิน มีแต่ผู้เฒ่าหั้นล่ะมัก นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ตะเปาะแตะแตะ คันแม่นดอกใหญ่นี่เอา เอาหนีบ่หมด เบิ่งเอาโลดพี่น้องหั้น อืม ย้านแหน่เขกือกับแมงบ้งเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ไปคือเก่า อืม เฮ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา แอน้อยเห็ด แอน้อยก็หมายถึงเด็กน้อย เห็ดเด็กน้อย ข้อยอยากพ้อยามเจ้าบานเด้เนาะ พู้นน่ะ ข้อยอยากพ้อยามเจ้าบานเด้ เบิ่งดู อืม คันบ่เอาผู้อื่นก็เอาแหมพี่น้อง บ่แม่นว่าเห็นแก่ตัว เออ เอาล่ะพี่น้องนี่ อืม นี่ อืม เพิ่นเก็บอยู่ข้างข้างเพิ่นก็เอาคือกันแหม สิท่ามื้อนั้นมื้อนี้บ่ได้เด้อ การเก็บเห็ดนี่ เน้อ ได้ส่ำนี้ก็พอแรง รอบสามเนาะพี่น้อง บ่แม่นรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง อืม นี่ล่ะพี่น้องเก็บมาได้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ นี่ล่ะเก็บยอดมื้อนี้เนาะ เทิงฟ้าเทิงฝน ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เนาะ ย้านฟ้าผ่าหัว ตั้งแต่งัวอยู่คอกมันยังผ่า อู้ย งามบ่พี่น้อง อันนี้เห็ดข้าวแป้ง นะ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เนาะ โอ้ ต้มแล้วเด้อพี่น้องบาดนี่ บบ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 หม้อใหญ่เด้อพี่น้องบ่แม่นหม้อน้อย ชึบ มับ เออ ต้มละพี่น้อง งามบ่ มันมีแต่ดอกน้อยโพดงวดนี่ แล้วบ่บาน ดอกเล็กเกินไป ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง รสคนบึงกาฬอีสานพาม่วนคือเก่า พู้นน่ะ มันก็ยังร้อนยังฟดลวงๆอยู่เนาะ อื้อ น้อยโพด ดอกน้อยน้อยเนาะ ผู้ใดมักดอกน้อยตะปุติปิ